ตากผ้า
ตากผ้า ตากผ้าเองจ้า หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามา วิช
ยึดดอกไม้
ชุดดอกไม้ที่หนูชอบใส่
ใส่ทุกวัน
ใส่ทุกวัน ซักแล้วก็ใส่ แห้งใส่ ซักแห้งใส่ แม่นบ่ ใส่สลับมื้อเลยแม่นบ่ มื้ออื่นนี่ตากนี่ก็ใส่อีกนี่ ตากแห้งมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าใส่ แม่นบ่ เก่งเด้ ตากผ้าเอง เนาะ แม่นบ่
เอาทำไมมันสุกเข้าไม่ได้
ทำไมมันสุบเข้าไม่ได้
มีใส่สึกนี้
เว้าไทยอย่างดี ทำไมมันสุบเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้
ได้
มันไม่ยืด
ยัดเข้าไปลึกๆ ตะแคง เออ ยัดเข้าไปลึกๆก่อน เออ นั่นล่ะ ได้บ่บัดนี้ เอาเลี้ยง <laughs> หลุดแล้วลูก ตกละ ตกบ่าละ สอดเข้าร่องมันน่ะ เออ
เอาไม่ได้
นี่ อ้าว
นี่ชุดใหม่
อืม
ชุดใหม่อันนี้ชุดใหม่
จ้ะ ชุดใหม่
แม่สั่งให้
ใส่สองครั้ง
มี มีตั้งเยอะ
ชุดมีตั้งเยอะ ซื้อมาหลายชุดก็บ่ใส่ บางตัวก็ใส่สองเทื่อก็บ่ใส่ ซื้องานวันเด็กว่าหั้นก็ใส่สองเทื่อ สองชุดพู้น ยัดเข้าไปก่อน เออ เอา ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ
อันนั้นมันไม่ยืดแม่
ยืด กล้องก็บ่ชัด กล้องคือมืดแท้วะ บ๊ายบาย ฝาก ฝากหยัง ฝากชมคลิปของไข่มุกหน่อยนะ เดี๋ยวฝากเดี๋ยว ฝากเบิ่งคลิปของไข่มุกนี่เด้อจ้า เนาะแม่นบ่ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันนะ มุก
อืม
<laughs> เอาก็บ๊ายบายนี่ดอก
อืม
อืม อ้าว บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า บายจ้า เอาเต้นให้เบิ่งกันนะ เต้นท่าลำไยแหม ท่าลำไยแหม เต้นกันนะ <laughs>